สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วิชาการงานนะครับ วันนี้ นะครับมาถึงเรื่องการประกอบอาหาร นะครับ เรื่องวิธีการนะครับ นักเรียนก็คงจะ เคย ลองปฏิบัติบ้างแล้วนะครับ ครับถึงเรื่องการประกอบอาหารนะครับ พูดถึงเรื่องอาหารนะครับ อาหารเป็น สิ่งที่เราใช้ บริโภคนะครับ เพื่อให้เราดำรงชีวิตอยู่นะครับ วิธีการนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะครับต้มผัดแกงทอด หุงอร่อยในพริบตานะครับ ก็ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ ตัวอย่างวันนี้นะครับ เราก็ กับนำเสนอวิธีการทำต้มยำกุ้งนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เคยเป็นอาหารประจำชาติไทยนะครับ ชาวต่างชาติรู้จักดีนะครับ อันนี้ให้นักเรียนลองไปทดสอบนะครับ ในใบงานใบสุดท้ายนะครับเราก็ ครูก็มีโจทย์นะครับ ให้นักเรียนได้ลองศึกษาหาข้อมูล หรือนักเรียนบางคนอาจจะทำเป็นแล้ว หรือที่บ้านอาจจะทำอยู่แล้วนะครับ ในเรื่อง การประกอบอาหารก็ ครับอย่าลืมนะครับ เขียนส่วนผสมนะครับ เครื่องปรุงนะครับ และก็วิธีการนะครับนักเรียนอาจจะวาดรูปภาพลงไปบ้าง เล็กน้อยตกแต่งให้สวยงามนะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างนะครับ อาหารประเภท ต้ม วิธีการประกอบนะครับ ต้มน้ำให้เดือดใส่เครื่องปรุงนะครับ อันนี้ครูแค่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้ใน YouTube นะครับ มีเยอะแยะครับ บางช่องบาง channel เนี่ย ทำกิจการ ประกอบอาหารนะครับ ยอดวิวเยอะแยะ เป็นรายได้เป็นยูทูบเบอร์ไปอีกทางหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ยูทูบเบอร์อีกประเภทนะครับ ก็ประเภทพวกนักชิมนะครับ รีวิวต่างๆนะครับ มาถึงเรื่องของผัดไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นผัดไทย อันนี้ยกตัวอย่างให้อาหารที่ ชาวต่างชาติรู้จักดีนะครับ รู้จัก พูดถึงต้มยำกุ้งเขาจะรู้จักคนไทยนะครับ พูดถึงผัดไทยเขาก็รู้จัก ในโจทย์ ที่ครูเตรียมไว้ให้นะครับ ก็มี เกี่ยวกับอาหารบ้านเรานะครับ นี่คือวิธีการนะครับ นี้เราสามารถปรับเปลี่ยนประยุกต์ได้นะครับไม่ใส่กุ้งอาจจะใส่หมูใส่ไก่นะครับ สมัยก่อนนะครับ ก็มีนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีนะครับ อาหารสมัยก่อนก็ ผัดหมี่นะครับ ถ้าลองถามคนที่อายุสัก50ขึ้นนะครับ ก็จะรู้จักดีนะครับ ผัดหมี่ปลาย่างนะ ก็ถือว่าเป็นอาหาร ดั้งเดิมนะครับ ในท้องถิ่นบ้านเรานะครับ ผัดหมี่ปลาย่างอย่างเงี้ย ครับ ก็ให้นักเรียนได้ลองศึกษาและทำดูนะครับ อันนี้เป็นวันนี้เป็นหน่วยสุดท้ายนะครับ ที่ให้เรียนรู้ในเรื่องของการประกอบอาหารนะครับ คราวหน้าก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะครับ ก็ ให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจนะครับ หรืออยู่ที่บ้านอาจจะทำอาหารให้ผู้ปกครองรับประทานก็ได้นะครับ แต่ว่า เวลาใช้อุปกรณ์เครื่องมือนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ อย่าลืมนะครับ เปิดแก๊ส ใช้เสร็จต้องปิด นะครับ หรือจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ใช้เสร็จแล้วก็ต้องปิดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ นะครับสำหรับ เรื่องการประกอบอาหารก็คงจบไปเพียงแค่นี้นะครับ อันนี้ก็อย่าลืมทำใบงานให้เรียบร้อยนะครับ เขียนส่วนประกอบส่วนผสมนะครับ แล้วก็ วิธีการนะครับ อาจจะวาดรูปภาพตกแต่งนะครับ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความถนัดของนักเรียนนะครับ ก็วันนี้คงมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ